ที่จะมาถึงนี้ซึ่งตรงกับวันที่ สองรางวัลแรกครับ ครับผม สองรางวัลแรกของใครเอ่ยรัชตะวันพินเขียวครับ อ่าอยู่ไหมเอ่ยอ่าเชิญเลยครับ มาเลยครับเด็กชายกฤษดาพงศ์แซริโอครับไหนเกียรติเอามาให้ดูครับอ่า ท่านละหนึ่งรางวัลครับ ไปนะครับ รางวัลที่สามนะครับจะเป็นของชุดเซ็ตบดครับ นัชชาเพียรขุนทศอยู่ไหมเอ่ย ครับ อ้าว ขอบรัฐโนใหม่อ่ะอิงลิชโปรแกรมอีกแล้ว สามท่านนะครับ ขอเชิญมิสหนิงมาสเตอร์ สมบูรณ์มาสเตอร์ยุทธพงศ์ก็ได้ครับท่านละหนึ่งรางวัลเลยนะครับมอบโชคครับขอบพระคุณครับ รันธราศรีสุขอ่าอุ้ยเหมาะเลยเหมาะเลย เด็กหญิงคนใหม่นะครับ กิฟต์แซริโอนะครับรางวัลแรกเป็นของ คนแรกนะครับ กันณภักคำสมัยครับ เด็กหญิงกันณภักอยู่ไหมเอ่ย ไม่อยู่อีกแล้วเหรอ อ่านับหนึ่ง จากสองรางวัลก่อนนะครับ โอ้โหซิ่งเลยอุ้ยอุ้ยได้ไหมครับถึงไหมลูกอุ้ยอุ้ย โอ้ย